หรือผู้เจ้าบอกว่าถ้าเขาถามว่าเธออยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้เพื่ออะไร ให้ตอบว่าเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ อ่า เรามาประพฤติพรหมจรรย์มาสู่ธรรมวินัยเนี่ย เพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ และถ้าก็ถามเธอว่าไอ้ทุกข์ของเธอมันคืออะไร ให้เธอตอบว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจกำลังเดินไปสู่การแตกสลายถูกต้องไหม